ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะถือเป็นวันที่ตื่นเต้นอีกวันหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราอะจะไปพักโรงแรมคืนละ สามหมื่น บาท อ้าว คุณสลัน
เตรียมเปิดน้ำแล้วเนี่ย
มานอนอะไรตรงนี้เนี่ย ดิง
Go
ซึ่งถือว่าเป็นโรงแรมที่แบบแพงที่สุดในชีวิตที่เคยมานอนแล้วอะไม่เคยมาพักโรงแรมที่แพงขนาดนี้ โรงแรมนะคะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เรียกได้ว่าอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยเป็นโรงแรมอยู่แถววัดเกต ซึ่งอยู่แถวเนี้ยมันก็จะสามารถแบบว่าไปคูเมืองได้ไปกาดหลวงได้ไปหนองหอยได้ไปได้ทุกทิศทุกทางแหละ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปโรงแรมกัน ก็เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปรีวงรีวิวกลุ่มไปค่ะ ยังไงคะคุณสรานตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้นมาก ไม่เคยมาพักเหมือนกัน
เออ มันแพงเนาะ
ใช่ อยากจะรู้ว่าแบบเฮ้ยข้างในจะเป็นยังไง มีการอำนวยความสะดวกยังไง
เออ แล้วก็เราอ่ะเลือกห้องที่แบบแพงที่สุดในโรงแรมของเขาที่มีเลยนะคะ ก็คือจะตกอยู่ที่เบ็ดเสร็จประมาณแบบคืนละสามหมื่นบาทนะคะ
ตายละ
แล้วเราก็ไปดูกัน
Go!
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงแรม หนึ่งสามเจ็ด Pillar House ซึ่งเป็นโรงแรม ห้า ดาวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในโรงแรมกันค่ะ เราเดินเข้าโรงแรมมาเลยนะคะ เราก็จะเจอล็อบบี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบเช็คองเช็คอินต่างๆ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเจอสปา ตรงนี้สปาก็คือเปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากใช้บริการสปาก็ต้องซื้อเพิ่มนิดนึงนะคะ ห้องของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็นห้องที่แบบ top ที่สุดของโรงแรมเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งสามเจ็ด Pillar House เนี่ยคือมันมาจากที่ว่าข้างในเนี่ยเขามีเสาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดต้น แล้วก็จะมี feel แบบเป็นบ้านไม้ทรงไม้สัก คือคือคือโรงแรมเนี้ยมันมี history ไงนึกออกปะมีความแบบเออ มีประวัติ มีที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมห้าดาวด้วย ในโรงแรมก็จะเหมือน feel แบบล้านนาลักชูอะไรประมาณนี้ ซึ่งที่เรากำลังเดินผ่านต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะ เป็นห้องพักต่างๆ ไล่มาจากข้างหน้ายาวไปข้างหลังเลย ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเคยเป็นทางช้างเดิน เพราะว่าช้างเนี่ยก็จะต้อง feel แบบเอาไม้สักอะส่งไป คือตรงเนี้ยก็จะทะลุกับแม่น้ำปิงด้วยนะ แล้วก็จะ feel แบบลากส่งไปนะคะ ส่งไปกรุงเทพอีกทีหนึ่ง เออ ก็จากตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้ก็จะ feel แบบมีหน้าช้างเอยอะไรเอยก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเจ้าของคนเก่าคนแรกคนเก่าแก่เลยก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษให้กับรสี่หรือรห้าเนี่ยแหละ พอเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอสระว่ายน้ำที่เป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางของโรงแรม ซึ่งตรงนี้ถือเป็น signature ของโรงแรมได้เลยกันนะเพราะว่าเห็นรูปรีวิวจากโรงแรมจากตรงเนี้ยเยอะมาก ก็จะเป็นไม้เลื้อยเป็นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำ ตรงนี้นะคะก็เป็นไม้สักทั้งหลังนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนกลางตรงกลางนี้แล้วก็เป็นร้านอาหารตรงนี้ที่เปิดเฉพาะตอนแบบดินเนอร์นะคะ มีในส่วนของอาหารเช้าอยู่ที่ถัดไป แล้วก็ข้างล่างก็เป็นฟิตเนสนะคะสำหรับใครที่ทานแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะมีบาร์อยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือห้องพักของเรา เราจะพาไปดูข้างในกันค่ะ ทาดา อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเลยนะคะ ที่แบบว่า เออ เข้าห้องมาก็เจอตรงนี้เลย ซึ่งมินิบงมินิบาร์อะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ แล้วที่ตรงข้ามกับห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะเป็น ระเบียงนะคะไอตัวระเบียงเนี่ยเราสามารถแบบเออมานั่งชิลข้างนอกก็ได้เนาะ กินอาหารชงอาหารเช้าอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยก็จะเห็นบรรยากาศโรงแรมข้างนอกด้วยนะคะ คือมองทะลุออกไปได้เลย ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูห้องนอนกันนะคะเลยห้องนอนก็จะมีเตียงนะคะ มีทีวี แล้วก็มีโต๊ะทำงานนะคะ ให้ด้วยในห้องหนึ่ง ติดกับห้องนอนเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเลยนะคะ จ้าดา ก็จะมีก๊อกนะคะ เป็น his and her เนาะสองอัน แบบเออแปรงฟันไปมองหน้ากันไปนะคะ ในตอนเช้าเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋าที่เขาก็มาให้ในตรงนี้นะคะ ซึ่งจะมีเป็นเหมือนกับที่แขวนเสื้อผ้า มีตู้เซฟ มีอะไรก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างนะคะ มีอ่างส่วนตัวข้างในนะคะ สามารถอาบได้นะคะ ตรงนี้ อ้าว คุณสลัน
เตรียมเปิดน้ำแล้วเนี่ย
มานอนอะไรตรงนี้เนี่ย ตัว ถ้าเปิด ถ้าเปิดออกมาเปียกจริงนี่ขำเลยนะ อันนี้เป็นฝักบัวข้างในในร่มนะคะ แล้วก็จะมี outdoor อีก ไปก็เนี่ย ในส่วนของ outdoor นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ทาดา แต่ก็ถือว่าส่วนตัวนะคะ ตรงข้างบนก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นแบบไม่ได้มีห้องติดกันที่เยื้องมาดูได้อะไรเงี้ย ก็เออโอเคอยู่ พอเดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูทะลุไปตรงสระว่ายน้ำนะคะ นี่เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ปังมาก สระว่ายน้ำก็คือโคตรสวยทุกคน ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยเข้าได้สองทางนะคะ ทะลุทางข้างหน้า ตรงที่แบบเป็นห้องนั่งเล่นมาได้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาตรงห้องนอนแล้วก็มาเดินมาทางห้องน้ำก็ได้นี่เรียกได้ว่าคอนเทนต์ได้หลายมุมเอาดีๆ ดิง ก็กลับมาสู่ที่เดิมนะคะ นี่แหละห้องคืนละ สามหมื่น บาทนะคะ นี่นะคะก็เป็นที่นั่งแบบ เออสบายโกรก <laughs> ก็คือว่าพี่เขาก็บอกว่ามี butler ส่วนตัวนะคะ คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ฟิตเนสก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ พี่เขาจะส่งเมนูอาหารเมนูสปาให้ทางไลน์นะคะ ก็แลกไลน์กันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีนะ ดีในระดับหนึ่งเลย แต่ว่า โดยส่วนตัวถ้าสมมติไปพักโรงแรมที่เป็น ห้า ดาวเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพหรือว่ายังไงก็คือรู้สึกว่าบริการรู้สึกประทับใจกว่านี้นิดนึง มีความนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่ที่เนี่ยมันเป็นแบบมีประวัติที่มาความเป็นมาเป็นไป มันก็เลยทำให้มาน่าพัก แต่ว่าถ้าเป็น ห้า ดาวอื่นๆ เขาก็จะแบบจริงๆเขาจะบริการตั้งแต่จอดรถเลย ก็จะมีคนแบบมาคอยมารับนะคะ แล้วก็คอยยกกระเป๋าให้ตั้งแต่เราลงรถเลย คอยเปิดประตูปิดประตู อันนี้ไม่ได้กระแดะนะ แต่แค่ว่าห้าดาวเหมือนกันนะคะ อันนี้ที่เป็นแบบที่ที่ได้สัมผัสมานะคะ ความต่าง ก็แต่ว่าที่นี่ไม่มีนะคะ เรียกได้ว่าบริการตัวเองนะคะ จอดรถปุ๊บลงเอง หาล็อบบี้เอง ดีที่ล็อบบี้ติดอยู่กับทางเข้าประตูมันก็คงจะต้องงม เพราะเนี่ยเดินเข้าเดินออกยังหลงทาง <laughs> ก็นั่นแหละ และทีนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่าสระว่ายน้ำเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ยังมีเศษใบไม้ แล้วก็มีผ้าที่ปูตรงแบบตรงเบาะนอนอะไรเงี้ย ก็คือรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันผ้าที่มันใช้แล้วหรือยังวะ หรือว่า อันนี้ปูสำหรับให้ว่ายน้ำหรือว่ายังไงก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยสะอาดนะคะ แต่ที่เหลืออื่นๆเนี่ยคือเป๊ะมาก ก็นั่นแหละนะคะ จบแล้วสำหรับรีวิวในการรีวิวห้องในวันนี้นะคะ ก็นั่นแหละทุกคนที่ไปพักมาที่เป็น ห้า ดาวเหมือนกัน แล้วก็ในราคาห้องพักที่เป็นแบบหมื่นต้นๆนะคะ ก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ ก็คือเป็น feel ประมาณนี้เลย ในส่วนของความพึงพอใจเรียกได้ว่าเต็ม สิบ เนี่ยให้ประมาณแบบ เจ็ด เต็ม สิบ ยังดีที่พี่เขาที่เป็นแบบ butler ส่วนตัวอะไรนั่นน่ะ คือพี่เขาแบบมากู้สถานการณ์ไว้ได้ดีนะคะ โดยการเล่าประวัติต่างๆนะคะทำให้เราแบบไม่ค่อย fail มากตอนที่แบบเดินเข้าล็อบบี้นะคะ เพราะว่าเรา feel แบบหวงเวงอะเอ่อยังไงต่อดีวะ เออเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กไม่มีใครอยู่ล็อบบี้ มีแต่พนักงานยืนเมาส์กันอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย เออพี่เขาก็มากู้สถานการณ์ตรงนั้นไว้ได้นะคะ ก็เลยได้ เจ็ด เต็ม สิบ ไป ก็ใครอยากให้ไปรีวิวที่ไหนอะไรยังไงก็บอกมาได้นะคะ ตอนนี้กำลังแบบฟิต <laughs> อยากทำคลิปมาก เม้นกันมาได้นะคะ
ตอนนี้ไฟดับนะคะ เพิ่งจะสี่ทุ่มไฟดับ <laughs> อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ไฟดับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงต่อ ตอนนี้มันเป็นยังไง
แล้ว ฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวอุ๊ย เซนครับ
ฉันครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับลูก
ไฟดับฉันไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ มันดับเองเลยครับ แบบอะไรประมาณเนี้ย แบบมันก็ไม่ฉันไม่ก็ไม่ได้ทำอะไร มันแบบฉันตัวสั่นดิกๆเลยอะครับ
เหรอครับ
ครับ
สั่นดิก <laughs> สั่นดิกดิกเป็นยังไงครับ <laughs> เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วมีคนมาทำให้เราเหรอครับ
ใช่ครับ
ใครลูก
ช่างครับ
เขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่ามันก็เป็นไฟ ฟ้าฟ้าจะดับมาบอกมามีแล้ว
อ๋อ นาดาบอกหม่ามี้แล้ว หม่ามี้ก็อยากให้ลูกเล่าให้หม่ามี้ฟังอะ
ก็ต้องก็ ให้มามีฟังไปแล้วใช่ไหมหรอ
ใช่ลูก